ครับผมจะพาพี่น้องมาชมวิธีการเก็บหอมครับ เพื่อว่าไว้ให้ได้กินโดนแล้วก็ <coughs> ไว้ปลูกครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
เก็บได้อยู่เป็นปีครับ แบบนี้ <coughs> เก็บแบบง่ายๆครับ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายบ่ได้เสียหยังครับ แต่ว่าเรามีที่เก็บไว้จักหน่อย มันจะบ่แวบครับ ถ้า ทำแบบผมจะพาพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับว่า ทำกันจั่งใดครับ ว่า ให้ได้ ให้มันบ่แวบครับ นี่ครับ หัวหอมที่กู้มาจาก นาครับ ที่ปลูกอยู่นา ว่าจะทำกันจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่าวิธีทำที่เก็บบ่ให้หอมแวบครับ ครับนี่ครับคือวิธีการเก็บหอมครับ เพื่อว่า ให้มัน บ่แวบครับ เอามาเทใส่ ตามพื้นบ้านเฮาก็ได้ครับมีบ้านมีเรือน มีแคร่มีหยังก็ได้ครับ แต่ว่านี่ผมเอาเก็บไว้ในเล้าครับ ครับคือเทไว้ เพื่อว่าให้มัน ตาก อากาศครับ ตากลม เพื่อว่ามันให้มันแห้งครับมันแห้งในนี้คือเราบ่ตากแดดครับ มันจะบ่แวบครับเก็บได้เป็นปีครับ ส่วนแวบนี่คือน้อยครับน้อยที่สุด ก็เลยอยากแนะนำพี่น้องให้เก็บไว้แบบนี้ ก็ดีคือกันครับบ่ได้มาเฮ็ดหยังมันเลย เทไว้เทื่อเดียวก็แล้วจบ แบบง่ายๆครับ เก็บเก็บไปกินทั้งไม่กินไม่ขายครับ มันสิคงสภาพ คือเก่าครับใหญ่คือเก่า สิบ่ลีบบ่แวบ วิธีการเก็บรักษาหอม แบบง่ายคือแบบนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดจุกยากครับบ่ได้ยากในการทำมัดทำจุก คือแค่ตัดใบออกแล้วก็ เอามาเทไว้ พื้น พื้นแคร่พื้นเล้าพื้นหยังก็ได้ครับถ้าสิมีพื้น พื้นเป็นไม้ครับ คือบ่แนะนำให้เอาพื้นปูนนะครับ เพราะถ้าพื้นปูนแล้วมันจะเน่าครับ นะครับสำหรับการเก็บรักษา หอม แบบง่ายแบบประหยัดแบบบ่ได้ลงทุนครับ คือหอมเราจะเก็บไว้ใช้ได้นาน เก็บไปปลูกไว้กินไว้ขายได้เบิดครับแล้วแต่พี่น้องถ้าพี่น้องหลาย มันจะแวบทิ่มแล้วก็คือ บ่ได้กินเลยบ่ได้ขายเลยครับ ก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้อง ให้เฮ็ดแบบนี้นะครับแบบเก็บไว้ พื้นไม้นะครับ สำหรับการ เก็บหอมก็ ขอ จบไปเพียงแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่า สาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ